สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมารีวิวน้ำหอมของ Aerin Lauder ค่ะ กลิ่น iKat Jasmine นะคะ กลิ่นนี้คิดมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม แล้วค่ะ แล้วก็ตามชื่อเลยเนาะ Jasmine นี่มะลิเยอะแน่นอนนะคะ ต้องขอบคุณคุณอนุศาสนีนะคะ ที่อดทนรอคอย คุณอนุศาสนีนี่ request กลิ่นนี้มา หก เดือนแล้ว โน้ตของเขาจะเป็นโน้ตรวมๆค่ะ มีทั้งมะลิ มะลิซ้อน ดอก tuberose ซ่อนกลิ่น และดอก honeysuckle ดอกเล็บมือนางเนาะ sandalwood ค่ะ เพิ่มความกลมกล่อมเนี้ยเขาบอกว่ามี tuberose infusion ด้วยนะคะ ก็น่าจะเป็น tuberose เข้าไปอีก คือถ้าสังเกตเนี่ยดอกไม้มันจะเป็นกลิ่นในโทนเดียวกันหมดเลย คล้ายๆกัน แต่ว่ามีความแตกต่างกันแบบเล็กๆน้อยๆนุ้ยคิดว่าถ้าเกิดคนไม่ได้คุ้นเคยกับดอกไม้พวกนี้มากเนี่ย น่าจะรู้สึกว่ามันเหมือนเหมือนกันนะนะ สำหรับนุ้ยเองเนี่ยกลิ่นที่คุ้นเคยที่สุดก็จะเป็นกลิ่นดอกมะลิอะค่ะ นอกนั้นเนี่ยก็คือนุ้ยก็ดมเอาจากพวกน้ำหอม เปิดมานี่ก็แบบมะลิมากเลยค่ะ เป็นมะลิผสมกับพวกดอกไม้ที่ที่บอกมาค่ะ เป็นมะลิที่ดมง่ายไม่ฉุนไม่จัดจ้านนะคะ คือดอกไม้รวมๆเนี่ย blend ออกมาได้กลมกล่อมกำลังดี เพราะรู้สึกว่าดอกไม้พวกนี้เป็นดอกไม้ที่กลิ่นค่อนข้างแรงแล้วก็ชัดนะ ถ้าเอาทุกอย่างมารวมกันเนี่ยมันน่าจะฉุนนะ แต่ปรากฏว่าพอเขา blend ออกมาเนี่ย ออกมาได้กลมกล่อมหอมนุ่มนวลออกแนวผู้หญิงไม่ใช่โบราณนะแต่ว่าเป็นผู้หญิงที่ออกแนววินเทจนิดนึง เพราะกลิ่นมันจะออกแนวมะลิอะมะลิเนี่ยเขาจะมีกลิ่นอีกความเย้ายวนพวกนั้นอยู่อะมันจะไม่มีความเย้ายวน มันจะออกไปในแนวผู้หญิงเรียบร้อย สะอาดดูผู้ดีประมาณนั้นค่ะ อ๋อโน้ตอีกตัวหนึ่งของเขานะคะ ก็คือจะมี Ambrox ค่ะ ก็คือ Ambroxan นะ เขาเป็น อี ดี พี นะคะ ห้าสิบมิลลิลิตร หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญและ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร หนึ่งร้อยแปดสิบ เหรียญ ยี่ห้อนี้นี่ราคาค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แล้วก็รู้สึกว่าไม่ได้หาง่ายมากอะนะ จะมีอยู่ที่ Nordstrom ไม่งั้นก็ที่ Sephora มีบางกลิ่น เป็นกลิ่นที่ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง ดอกมะลิ ดอก tuberose เล็บมือนางรวมๆกัน พร้อมกับมีกลิ่นไม้ด้วย ทีนี้กลิ่นไม้ที่มันออกมามันไม่ใช่เชิง sandalwood นะคะ กลิ่นที่นุ้ยได้กลิ่นเนี่ยจะเป็นเหมือนกับ ไม้ที่เป็นสมุนไพรที่อบแห้งๆอย่างนั้นน่ะอยู่ทั้งบนผิวนุ้ยและบนผ้า แต่ว่าบนผิวนุ้ยเนี่ยกลิ่นที่เป็นเหมือนสมุนไพรอบแห้ง จะขึ้นมาประมาณหลังจาก สิบห้า นาทีและค่อนข้างชัดผสมกับดอกไม้ ดอกไม้ที่นุ้ยรู้สึกว่ากลิ่นโดดเด่นเนี่ยไม่ใช่มะลินะ แต่รู้สึกว่าเป็นเหมือนซ่อนกลิ่นมากกว่าค่ะ ทีนี้ไอ้กลิ่นสมุนไพรแห้งๆเนี่ยบนผิวนุ้ยค่อนข้างชัดแล้วมันก็แอบแบบแปลกๆนิดนึงมันไม่เชิงเหม็นนะแต่นุ้ยรู้สึกมันเป็นเชิงแปลกที่นุ้ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะค่ะมันเหมือนกับโอเคแต่นุ้ยไม่ได้เป็นคนอินกับกลิ่นดอกมะลิมากขนาดนั้นอยู่แล้วด้วยแล้วมาเจอกลิ่นสมุนไพรแห้งๆไม้ๆแปลกๆเนี่ยนุ้ยก็ยิ่งรู้สึกว่ามันเฉยๆอะค่ะถ้าสเปรย์บนผ้าเนี่ยไอ้กลิ่นแห้งๆอันเนี้ยมันก็จะมีอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันจะเบากว่ากลิ่นเขาจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะไม่ว่าจะผ่านไปหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงกลิ่นจะเป็นทำนองนั้นตลอดเพียงแต่ว่ากลิ่นสมุนไพรไม้แห้งเนี่ยมันจะเบาลงเท่านั้นเองหลังจากสองชั่วโมงอะค่ะบนผิวนุ้ยเนี่ยกลิ่นสมุนไพรแห้งๆเนี่ยถึงจะลดลงไปมากพอสมควรแต่ว่าพอในที่สุดแล้วเนี่ยกลิ่นแบบนี้มันจะหายไปเหลือแต่กลิ่นดอกไม้ออกในโทนมะลิกับ Tuberose อยู่บนผิวแล้วก็บนผ้าเบาๆเป็นกลิ่นที่ไม่ได้ฟุ้งกระจายนะคะติดผิวเลยทีเดียวซึ่งก็แปลกใจเหมือนกันเพราะว่าเป็นกลิ่นดอกไม้ที่ค่อนข้างรุนแรงแต่ว่ากลิ่นติดผิวเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะกับคนที่ชอบกลิ่นในโทนมะลิ แต่ว่าไม่ต้องการความฉุนต้องการความสุภาพกลิ่นนี้เหมาะมากๆเลยสามารถฉีดไปทำงานได้หรือว่าคนที่เป็นคุณหมอแล้วชอบกลิ่นในโทนนี้ก็ใช้ได้นะคะเพราะว่ากลิ่นติดผิวและในที่สุดเนี่ยกลิ่นจะเหลือแต่กลิ่นดอกไม้มะลิเบาๆสะอาดค่อนข้างดูผู้ดีนุ่มนวลมากๆเลยค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นกลิ่นที่นุ่มนวลแล้วก็ดูแบบ delicate นะแต่ว่ากลิ่นติดได้ดีมากๆเลยคือประมาณแปดชั่วโมงแต่ว่าถ้าสเปรย์บนผ้าเนี่ยหรือว่าบนไหล่ซึ่งมันจะติดผ้าไปด้วยก็จะกลิ่นติดได้เกินแปดชั่วโมงเลยค่ะและเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างชัดเจนแต่อยู่ในทำนองนุ่มนวลสบายจมูกไม่แสบจมูกเลยนะคะกลิ่นดอกไม้เนี่ยก็ค่อนข้างจริงดูธรรมชาติด้วยค่ะกลิ่นนี้นึกว่าเหมาะตั้งแต่ประมาณวัยทำงานหรือมหาลัยอ่ะถ้าวัยมหาลัยใช้ก็จะดูเป็นผู้ใหญ่นิดนึงนะคะจริงๆแล้วนึกว่าถ้าเป็นนุ้ยคิดว่าน่าจะเหมาะกับวัยทำงานมากกว่าค่ะสามารถใช้ไปทำงานหรือว่าวันชิลๆเดทอะไรอย่างนี้ก็ได้เลยมันก็ดูแพงหน่อยๆดูเรียบเรียบหรูผู้ดีอะไรประมาณนี้อาจจะสำหรับไปฉีดไปงานค็อกเทลได้แต่งานกลางคืนก็ถ้าเกิดเราไม่ต้องการที่จะให้กลิ่นฉุนมากก็โอเคนะเพราะมันออกดูเรียบร้อยเรียบร้อยประมาณนั้นนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะรักษาสุขภาพกันนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย